ใครใครทำหัวให้เอ็ดอะ
เล็กก็
ตัวเล็กอะ
แกง
ว่ามันไม่ซื้อยาดำผิด แกยอกลงหัว
นี่เหมือนก็ตัดผม
แกง
เดี๋ยวแบงค์ยากขำ
มันบอกมันเป็นไอ้ดังเกยชัย
เออ
แล้วเขาไปห้างกลับมาโอ้โหเจ๊สาวกรี๊ดคุณลูกโวยอะสาวกรี๊ด
ไอ้เหี้ยเหี้ยมา ตกกระจายอีกที
ฝรั่งโอ้ยลงขึ้นนะ
ไปขึ้นขึ้น
เฮ้ยโอ้เฮ้ยอะไรเงี้ยพ่อดินมาเองเลย
ทริปนี้กรุงเทพการอ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ การ
การประจวบ
ประจวบ
ดูสมาชิกนะครับ อ้าว นั่นนั่นคนสวย
คนงานอยู่นี่นะ
พอแล้วพอแล้ว
พอล่าเหรอ
เนี่ยนี่ผ้าคลุมหัวพี่ในนี้มี
โอ้โห เอาเลยเลยเลยอ้าว คนขับยังไม่ขึ้นรถเลย
เยี่ยม
ครับ
สบายสวัสดีครับ
ลงลงเลยใครปวดดากใครปวดขี้
ปวดของหนัก
เรื่อง
เบา ของเล็กของใหญ่
เร็วเซ่ ช้า
ลุงมังเป็นคนแก่เลย
ถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อ โอ้ ที่หมายแล้วครับ ขณะนี้ เห็นไหม เจ้าหน้าที่เข้าไปเช็ค เช็ค เข้าไปเช็คอินอยู่
เข้ามาหาที่พักนะครับ
เออ
นะครับ
ตอนนี้กำลังลองครับ
อ้าว
ว่าตัวคน
คืนนี้เดี๋ยวมาลองของกัน
มีคนไหมนั่นน่ะ
นี่ยาวอยู่มาเถอะไม่ทันแล้ว
อ่าแล้วนี่ข้างบนนี้ไม่ลงกันเหรอเนี่ย
เมื่อยจ้า
พอประมาณ
พ่อน้าหยิบข้างเดียว
น่ะเราอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อุ้ย เราว่ามาละมาราธอน อุ้ยแม่มาแล้ว เนี่ย
โอ้
ไม่มา
ญาติญาติจะกินเผือกต้มเผือกเหนียว นี่นี่ ตลอด บันได
กินมันต้ม
โอ้ยไม่มีหรอก เฮ้ยมันไม่กินนะเรากิน
สนใจน้ำไหมคะ น้องมองอะไรอ่ะ มันมืด
ไปดูที่พักกันดีกว่า ไปถ่ายเจ้าของบ้านก่อน
อืม ถ่ายไปให้พี่หลงดู
เฮ้ยประตูเปิด
ฮะ ปิดประตูรถเหรอ นักใส่ชุดนี้หรอ
ไปดูที่พักครับ เออ อ๋อ ห้องพักสุดหรู วี ไอ พี ครับ
พอพอจบจบจบเก็บเก็บ โอ้มันเจ็บ
เจาะยัง
ยังยังอ่ะ
สวัสดีครับ
อ่าว่าไงโยม
โยมเป็นโยมแล้วไอ้เป็นพระอาตมาแล้ว
กินไม่หยุดเลยครับ
หิว หิวข่าวแล้ว
ใครอ่ะ
หนูหิว
เฮ้ยนี่เลย
อาตมาจะไปไหน ฮัตตาริ ฮัลโหลฮัตตาริ ฮัตตาริ
ฮัตตาริฮัตตาริ
ฮัตตาริ
ว่ากล้องไปเก็บดีกว่าเนี่ย
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
เก็บดีกว่าหมดประโยชน์ได้ตัวนี้เจ๋งสุดแล้ว
นี่ป่ะ
เอาลูกยางเอาไปเลยนะ
จ้าอันนั้นทานเสร็จแล้วไปเก็บในรถดีไหม
โธ่เกิดนี่แหละ
เออย่าก็นั่งอยู่
เดินท่าให้เลย
เพื่อตาลับอ่ะ
โอ้ยที่เหนือไม่มีลาบ
เธอไว้ใจเองนะ
ถ่ายแม่ลูกคู่กันหน่อยดิ
ทุกคน
มันกล้องวิดีโอย่า
เอาอะไรกับข้าวกินอะไรต้มยำไหม
ตั้งปลาร้าน
เดี๋ยวมันก็เล่นกันนะนะ
ยาดีปวดขี้พยา
อันหนึ่งอันหนึ่งข้าวผมกดขี่บ้างแล้วล่ะ
ฮะ
อยู่บ้านอยู่บ้านผมโดนตลอด
อะไรบอกลูกสิ
บอกไอ้แฟงไง
เอาข้าวผัดมีไหมในนี้
ถ่ายถ่ายเก็บด้วย
ข้าวผัด
ถ่ายเก็บด้วย
จานใหญ่ข้าวผัดข้าวผัด
โอ้ยทำอะไรกูแซ่บนะ
นี่เรามากินได้นะ
ยาจะเข้าอ่ะ
เอาข้าวผัด
ชิ้นในครับชิ้นในครับ
ใหญ่แล้วก็ต้มยำ
ยากันนะ
เริ่มเตรียมอาหารแล้วครับ ให้ทายนะเมนูเดิมทั้งนั้นเลยครับ
ยากัน
พ่ออยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
กุ้งกิ้งผัดกึ่งกุ้ง
อยู่บ้านกินข้าวกับผม
หัวปี
เอาส้มตำ
ไปแล้วครับ สองคนพี่น้อง เห็นทะเลไม่ได้เลยครับ ดิ่งไปแล้วครับ
ไปเล่นอาร์ตเลยไหม
น่ายังเห็นได้อยู่
ไปถึงนู้นเลยเนี่ย
โอ้โห
บานาน่าโบ๊ท
ถึงจริงปะ
จริง
โอ้โหแน่นอนอ่ะแน่นอน ผมไม่ถึงก็แปลกนะซูมขนาดเนี้ย โอ้โหมันน่าโหนู้น
นู่น เห็นไหม ดูดิ
เธอดูเออค่ะเธอเธอถ่ายไอ้ไอ้เจ้าเจ้าเอสกับไอ้แบงค์อะที่เขาวิ่งไปแมปแมปนะที่รักลงละเอสตูดกระดกกระดก เออน้องอาร์ตอะเช่าห่วงยางไหม
หยุดอาร์ตไปนู่นแล้วนะ อาร์ตไปกับไอ้ตูน
อ้าว
เช่าห่วงยางไหมอาร์ตอะ
ก็ ยุดคนเดียวพอแล้วลูกมึงอะลูกหลานเล่น
เออดูด้วยนะ
เอา เก็บตังค์เข้า
เดี๋ยวเข้ามาเข้าใจตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จ่ายเอง
ฮะ
เธอไม่ลงอ่ะเปียก
เท่าไหร่อ่ะสามสิบบาทค่ะห่วงใยค่ะ เดี๋ยวเช็คบิลรวมไป
อืมนู่น โดนตาน้ำเย็น
น้ำเย็นไม่ใช่หนักมันน้ำแข็ง
ไปได้ไกลเนอะ
เออ คนนี้ต้องถ่ายไม่ได้ยากแล้ว
เนี่ย
เออเออไหนวะ เออชาร์จด้วยว่ะเฮ้ย ชาร์จไปไกล
โหแล้วมันไกลงั้นยังสูบได้อยู่นะ
เออ ชาร์จว่ะ
เรียกเรียกตุ๊กตา
น้องอาร์ตใส่เสื้อสีไหนวะ
ตุ๊กตา
นั่น
ไม่ได้
เจ๊โหดเจ๊โหดเนี่ย
จะช่วยสองร้อยใช่ไหมมือนี้